ก็เดี๋ยว ลำโพงอีกอย่างหนึ่งเสียงยังไม่ค่อยดังหรือว่ามันต้องใช้ตัว มันจะมีลำโพงตัวเล็กอีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองบัดกรีใส่เข้า กับตัว โครงของเขานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาบัดกรี สายลำโพงเล็กก่อนนะครับ สวิตช์เสียครับเช็คแล้วเมื่อกี้นี้กดแล้วไม่ทำงาน สวิตช์เสียครับตอนนี้ ครับนะฮะ แรกสวิตช์นี่กดไม่ได้แล้วครับอันนี้ใช้ได้แล้วครับแกะล้างครับ แกะล้างตามคลิปที่เคยสอนนะครับเพราะเนี่ยพวกนี้มันจะแกะได้นะครับเนี่ยมีคัตเตอร์ปาดปุ่มพวกนี้4จุดออกแล้วงัดนี่ขึ้นนะงัดฝานี่ขึ้น แล้วก็เอาตัวนี้ออกแล้วข้างในมันจะเป็นแผ่นหลังเต่า ขัดตัวในและตัวนอก ตัวกดแล้วก็ตัวที่อยู่กับนั่นน่ะตัวเนี่ยตัวขาตัวเนี้ย ขัดใช้คัตเตอร์บัต ชุบแอลกอฮอล์แล้วทินเนอร์อะไรครับเช็ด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 ให้สะอาดแล้วก็ใส่กลับอย่างเก่าก็ อันนี้ก็ใช้หัวแรง พอนี่วางเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้หัวแรงกดลงไปหน่อยหนึ่งพลาสติกก็จะปิ้นขึ้นมาเนี่ยพลาสติกก็จะปิ้นขึ้นมามันก็จะโอเคกลับมาใช้งานได้ครับถ้านี่เราหาไม่ได้นะ แต่หาเปลี่ยนได้ก็หาเลยก็เอามาเปลี่ยนเลยแต่นี่ถ้าเราหาไม่ได้เงี้ยไม่มีของก็แกะซ่อมได้นะครับตัว limit switch พวกนี้นะครับ
อีกจุดหนึ่งคือนี่ครับ
ไฟแสดงสถานะการเปิดเครื่อง สีฟ้าจะไม่ติดจะติดอยู่ที่ไฟ standby สีเขียวกับ ไฟชาร์จสีแดงติดแต่ว่าสีฟ้าเวลาเปิดเครื่อง กดปุ่มเปิดเครื่องได้แล้วแต่ไฟนี่ไม่ติดครับเดี๋ยวเราต้อง เพิ่มไฟอีก2ดวงนะครับ สวัสดีมีไฟจากบอร์ดโทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่ครับสีออกฟ้าอมเขียวก็ใช้ได้อยู่ครับ เคยทำรุ่นที่แล้วไปนะครับแบบนั้นเลย ก็ ตอนนี้บอร์ด ลอง ชาร์จแล้วนะครับ บอร์ดนี่ลองจ่ายไฟ15 โวลต์นะครับ เข้า นี่ครับเข้าจุดจ่ายไฟนี่ปกติเลยครับ ก็วัดไฟ standby นะครับ ไฟ standby สีแดงไฟสีแดง standby สีแดงติดครับติดกระพริบแป๊บหนึ่งแล้วก็จะตัดเป็นสีเขียวเพราะว่าเนื่องจาก เราไม่ได้เสียบแบตเตอรี่โอเคนะครับเพราะแบตเตอรี่ตัวนี้แบตเตอรี่เขาเสีย ยังไม่ได้เช็คว่าวงจรเสียด้วยหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นสนิมขั้วขาดขั้วแบตเตอรี่ขาดเลยเป็นสนิมแกะเข้าไปดูข้างในแล้ว การนี่ครับนี่ฮะขั้วตรงนี้ฮะ ขั้วตัวนี้มันไหม้ไปเลยครับวงจรไปอีกทีหนึ่งแล้วนี่เราก็ลอง
ก็ต้องเช็คบอร์ด
เปิดเครื่อง ก็เปิดเครื่องใช้งานได้นะครับ แต่ต้องเป็นแบตอะแดปเตอร์ของเขาเลยนะครับ 15 โวลต์นะครับ เกินนั่นไม่ได้เพราะ 15 โวลต์มันจะ 2 แอมป์ ตัวนี้บอร์ดตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 2 แอมป์ครับ 2 แอมป์ขึ้นไป แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์เปลี่ยนโดยไม่จะเสียบแบตเตอรี่เครื่องก็เปิดได้นะครับ อันนี้เครื่องเปิดติดแล้วครับแต่นี้เดี๋ยวเราต้องมาไล่เช็คแบต นะ แล้วก็ไฟ เช็คไฟจุดนี้นะครับนี่ครับไฟจุดนี้จะเป็นไฟ พอดีเสียบนี่เนี่ยนี่ครับไฟจุดนี้นะครับ เมื่อเราเสียบเข้ามา 15 โวลต์นะครับนี่เข้ามาตรงนี้ไดโอดตัวนี้ 15 โวลต์ 15 โวลต์ก็จะออกมาที่ตัวนี้นี่เป็นไอ ตัวนี้เป็น IC ชาร์จนะครับ IC ชาร์จ ก็จะแปลงไฟตัวนี้ออกมา เหลือ 12.1 12.2 โวลต์เพื่อจ่ายมาที่ตัวนี้ ที่ลงมาแล้วมีไฟมาครับไฟชาร์จมา ก็โอเคเดี๋ยวต้องลอง แก้ไขแบตเตอรี่ก่อนแล้วก็ลองมาดูว่ามันจะชาร์จได้ไหมโอเคนะครับชาร์จที่ออกมาตัวนี้จะเป็นตัวตัดการทำงานทั้งหมดครับ เพราะว่าถ้าชาร์จเต็มตัวนี้ก็จะส่งกลับเข้ามาที่ตัวนี้ว่าเต็มตัวนี้จะตัด การชาร์จนะครับ แล้วเวลาเปิดไฟก็จะจ่ายไปที่ ตัวนี้ครับ ผ่าน C 2ตัวนี้มา ที่ตัวนี้แล้วก็ส่งมาที่ภาคขยายตัวนี้จะเป็น C ภาคขยายอยู่นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ บอร์ดไฟชาร์จมาตอนนี้ก็เหลือเราต้องไป ซ่อมแบตนะครับซ่อมแบตเตอรี่ตอนนี้แบตเตอรี่มีปัญหาครับแบตเตอรี่ใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอไปดูที่แบตเตอรี่จะมีบอร์ดอีกหนึ่งชุดนะครับต้องไปดูก่อนเพราะว่า ถ้าแบตเตอรี่บอร์ดเสียนี้เราถ้าซ่อมไม่ได้ครับ แบตเสื่อมยังพอซื้อแต่ละก้อนมาเปลี่ยนได้นะครับใครมีความรู้หน่อยวัดบอร์ดไม่เสียซื้อแบตมาเปลี่ยนได้3ก้อน ก็อยู่ประมาณ ไม่น่าจะถึง200ครับ ก็อนาคตถ้าจะซื้อแบตมาเปลี่ยน ก็มาเสียบตรงซ็อกเก็ตตัวนี้ได้เลยนะฮะ ก็จะกลับมาใช้งานได้ในการชาร์จแบตเตอรี่เพราะมันชาร์จได้นะครับ วันนี้มันจะยกชุดมาเลยครับตาทั้งก้อนเนี้ย รวมค่าส่งแล้วประมาณ700 บาทครับก็ถ้าเราไม่ worry แล้วก็ฟังแบบนี้ได้นะครับฟังแบบเสียบอะแดปเตอร์ฟังอยู่กับบ้านได้อยู่แล้วครับ แต่นี้เช็คไล่จุด บอร์ด อันนี้ใช้ได้ใช้งานได้แล้วครับตอนนี้เหลือแต่ไฟเดี๋ยวเราต้องทำไฟ เนี่ยทำไฟเพิ่มที่จุดนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ ต้องวางไฟเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามา ลอง test กันอีกทีหนึ่งครับ คือตอนนี้บอร์ด test ไฟเข้าแล้วนะก็ลำเสียงไม่ค่อยดังหรือว่าเราไม่ได้ต่อ แล้วผมลองข้างนอกใส่ไม่ได้ปอดลำโพงตัวเล็กนี่เรามาเชื่อมลำโพงจะมีลำโพงเสียงแหลมนี่อีกคู่หนึ่งนะครับ เนี่ยแต่เรามาลองต่อให้เรียบร้อย มาลองเปิดอีกทีครับว่าเป็นยังไงเสียงจะโอเคไหม เดี๋ยวเรา มีสายแพรนะครับที่เรา DIY นะครับ อะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาลอง
Tú eres el imán y yo soy Yanete. Me voy acercando y voy armando.
สรุปอาการเลยจากที่ทำการแก้ไขไปมันก็ตัวนี้มีนี่ฮะที่ บอร์ดโดนหนูกัดนะครับ ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้เสียนะครับแล้วก็มีตัว ไอ้ทรานซิสเตอร์ข้างใน กับไดโอดอีก2ตัวครับเสียช็อต แล้วก็ไฟ ตัวนี้ครับ ขาด2ดวงเลยนะครับ ไฟเนี่ยไฟเขาจะมีอยู่2ดวงดวงหนึ่งเนี่ยเขาจะจ่ายเขาจะแสดงเป็นไดโอด3ทางพูดง่ายๆแดงเขียวฟ้า ฟ้าออกน้ำเงินอ่ะแดงเขียวน้ำเงินตอนนี้ว่าสีน้ำเงินมันขาด นะอันนี้สีเขียวเริ่มขาดแล้วดวงหนึ่งแต่โอเคยังเหลือดวงล่างอยู่ไม่ต้องเปลี่ยน เลยเพิ่มสี ใช้หลอดไฟ LED จากโทรศัพท์มือถือครับมาวางได้สีเขียวอมฟ้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบคลิป แนวนี้หรือบลูทูธท่านเพื่อนมีปัญหาก็ทักมาถามได้นะครับนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ